ทำไมต้องกล่าวคำว่าสาธุ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าสาธุมาตั้งแต่เด็กๆ เวลาที่เราไปใส่บาตรพระหรือว่าทำความดีอะไรมา คุณพ่อคุณแม่ก็จะสอนให้เรากล่าวคำว่าสาธุ สำหรับสาธุแปลว่าอะไร ก่อนไปฟังอย่าลืมกดหัวใจคอมเมนต์และแชร์นะ ส่วนใหญ่แล้วคำว่าสาธุก็จะมักใช้ในสถานการณ์ที่เราเห็นคนทำความดี เราจึงกล่าวคำว่าสาธุก็คือการอนุโมทนาบุญที่เขาได้ทำความดี แต่ในยุคสมัยนี้คำว่าสาธุก็กำลังเป็นที่นิยมนะ ถ้าหากว่าเราใช้ไปในความหมายที่ผิด ก็คือเห็นคนทำความชั่ว และเราก็กล่าวคำว่าสาธุ ก็จะกลายเป็นว่าเราเป็นผู้ที่อนุโมทนาบาป เราก็จะมีส่วนในการทำความไม่ดีนั้นไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้เราใช้คำว่าสาธุไปในทางความหมายที่ดี นั่นก็คือการเห็นผู้อื่นทำความดีแล้วก็กล่าวคำว่าสาธุ ซึ่งคำว่าสาธุก็แปลว่าดีแล้วชอบแล้วสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุ3ครั้ง และแชร์ไปให้คนที่เรารัก3คนนะ เจริญพร